นะครับก็ อาการ เริ่มไม่ปกติ มีน้ำมูก แล้วก็ รู้สึกหายใจติดขัดนิดหน่อยแต่คิดว่าน่าจะเพราะว่าอากาศ หนาวเกิน นะครับนี่สายงานก่อสร้างของเรานะ พี่ต้นครับอันนี้อะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเกาะ
เอ้ย อืม
ชอบไหมเนี่ย อืมนะ ก็เหมือนจะชอบอยู่
<laughs> แต่มันก็ไม่ มันกินแล้วเหมือนแอปเปิลอะ
อ๋อกินไปหนึ่งชิ้นหายหวัดเลย
เออ
ชมรมเปรี้ยวหวาน สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นก่อสร้างวันที่สี่
ดีสี่เข้าไปแล้วเอา
อันนี้เป็นช่วงบ่ายครับหลังจากพักเที่ยง ตอนนี้บทบาทของ ของทีมสถาปนิกก็น้อยลงครับเพราะว่าชาวบ้านเก่งแล้วครับทำเองหมดเลย
เพราะชาวบ้านไปเองได้แล้วตอนนี้
อ่าไปกันได้แล้ว
นี่ อนาคตนะครับของการเปลี่ยนแปลง เมื่อกี้ยังเป็นสถาปนิกอยู่เลยตอนนี้เป็นลูกน้องไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นลูกน้องก็งานตัดตัดเครื่องไม้เครื่องมือก็เหมาะกับผู้หญิงนะครับเชิญเลย
แน่นอน
ตัดมาแล้วเป็นร้อยนะครับแต่ที่ตัดไม่ได้คือตัดใจนั่นเอง
เอเฮ
ถ้าล่วงนี้ได้คอนเทนต์ด้วยนะ
ค่อยๆเดินนะอย่า มันจะพลิกไปพลิกมาหน่อยป่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านป่าซางแสนสุดแดนครับที่
อืม
สองคืนก่อนเรามากินข้าวกันแต่เพื่อนๆยังไม่เห็นวิวครับเพราะเรามากันกลางคืนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิวของบ้านของ
อืม
ลูกศิษย์ที่ชื่อว่าอาอุ่นนะครับน้องอุ่นนะครับ
น้องอุ่น ที่ที่เราเกือบโดนไฟระเบิดใส่ค่ะตรงนี้
ที่ที่เรามานั่งปิกนิกกันจริงๆถ้ามองไปก็จะเป็นวิวประมาณนั้นนะ
เท่าฐานยังอยู่เลย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูวิวบ้านอุ่นหนึ่ง เห็นอยู่
ขออนุญาตเข้าบ้านค่ะ
นี่วิวตรงนี้ แต่เดี๋ยวยังยังไม่ได้ทำอันนี้คือวิวบ้านอุ่น เห็นอ่างน้ำไหมตรงนี้
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นอ่างน้ำของบ้านปะ
จะมาขนไผ่ค่ะ หนุ่มๆมาช่วยขนวันนี้ เออ เอาเอาหายไปไหนแล้วคนนึง หายไปไหนแล้ว เข้าป่าไปแล้วคนนึง เด็กน้อยเราก็ ตัดไผ่ได้นะคะ
ลำง่ายๆลำง่ายๆ
เอาไหนดูลำง่ายๆ ไหนโชว์ซิ ตอนนี้นะคะมีคนได้ไผ่แล้ว
เดี๋ยวค่อยเอามีดกองโพไปตัดต่อ
มาแล้วครับ นี่หนึ่งลำ ไป ไป แรงงานหนุ่ม
ๆอ่าหนึ่งลำด้วยตัวเองได้อยู่
โอเค เฮ้ยหอบ <laughs> ลำเดียวหอบแล้ว เอาเอกชัยเอกชัยเราก็ได้นะคะเอกชัยไปตัดคนเดียว เรามีเรามีกองเชียร์ด้วยนะคะ ไหนดูสิ ไอ้ไหนกองเชียร์ไอ้น่ารัก อี สอง
ก็ตอนนี้เราได้หลงเข้ามาอยู่ในบรรยากาศที่ ไม่คาดคิดนะก็คือเดินเข้ามาในบ้านหลังนึงเพื่อทักทาย รู้จักนะแต่ทุกอย่างก็กลับกลายเป็นงานปาร์ตี้ ภายในเวลา ห้า นาทีเท่านั้น สำรับนี้ก็มาตั้งอยู่หน้าเราทันที ที่เรามานั่ง ไม่ทันได้ปฏิเสธใดๆเมนูในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหมู
เนื้อหมูนะคะวันนี้
มีสุกบ้างดิบบ้างมีเป็นซุปด้วย
ถาม
ก็อันนี้ก็จะเป็น หมูสีแดง
ถามถาม พี่ผู้ช่วยอันนี้อะไรคะอ๋อลาบดิบ
อันนี้ลาบดิบอันนี้ก็ดิบไหมสีแดง
อันนี้ก็ดิบเนาะ
สีแดง
โอเค
ผู้ชายถ้าไม่กินดิบไม่ใช่ผู้ชายนะครับ
เอา
เอา
โอ้อย่างนี้นะ
ผมเป็นผู้หญิงค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ลาบสุก
อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิง
อันนี้ลาบสุก
อันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้อะไร
คั่ว
อันนี้อ่ะ
อันนี้ต้มหรือเปล่ายำ
ยำ
ยำ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ต้ม
ต้ม
ต้ม
แกง
แต่ขาดไปอยู่อย่างนึงคือ
ชื่อง่ายมาก
ข้าวต้ม
อ๋อ
ชื่อก็คือ
ต้มมาใช่ค่ะ
ยำ
เดี๋ยวว่าจะ
คั่วต้มยำฮะครับ
อ๋อสปีไหม เอาไปไอ้เจ๊กูรู้จุบ่า
แก้หวัดแก้หวัดคัดจมูกมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ แก้ด้วยเหล้าต้ม
หลวงพี่สักหน่อยไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยาว
สองวันเลยเนี่ย
งานไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วค่ะ
อ่าวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับกับการอยู่ที่ป่าซางนาเงินนะ อากาศวันนี้ <coughs> แดดไม่แรงมาก แทบจะไม่มีแดดเลย หนาวกว่าปกติ แล้วเราก็ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์นะฮะนั่นคือ เอ่อ ที่นี่มีสไปเดอร์แมนเยอะมาก นะฮะ หลายคนเลยทีเดียว เรามีนักปีนป่ายเยอะมาก
ไปไปไปถึงนู่นเลย
ตอนนี้ก็ ได้ ความคืบหน้ามาเยอะแล้ว จากโมเดลนะครับที่เราตั้งใจมาทำในรอบนี้คือประมาณนี้
เขาอันนี้อยู่อ่ะ
สัมภาษณ์ครับพี่ตอนนี้รู้สึกไงครับ
ขึ้นไปบนนี้นี่คือ ต้อง ทำให้เสร็จนะครับแต่ว่าสูงครับ
อืมเหงาไหมครับเหงาไหม
เหงาอยู่ครับ
ใช้เวลาขึ้นเสา เป็นเวลาสองวันนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังพยายามปรับระดับ ของเสาให้มันตรงเพราะว่าบางลำ ความโค้ง นะครับไม่เท่ากัน เราก็พยายามคัดเลือกจากไผ่ที่มีการแช่ไว้ ให้มันมีขนาดที่เท่ากันที่สุดนะครับในการเอามาใช้ทำโครงสร้าง วิธีนะครับที่เราใช้หลักๆคือสตาเกียว นะครับ เกียร์สากลนะแล้วก็จะมีบางจุดที่เราก็ใช้ริม นะครับเสริมเข้าไปด้วยนะครับไป ก็จากคราวที่แล้วนะครับ เรามา สอนนะครับเรื่องของการออกแบบโครงสร้างไม้ไผ่ให้ ถูกหลักนะครับจริงๆมันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรหรอกครับแต่เราพยายามทำให้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นไปได้จริง มากที่สุดนะครับโดยความรู้ที่เรา ได้ สืบทอดมาจาก ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านอีกทีนึงที่เรานับถือ นะประมาณนั้น ในส่วนของบ่อแช่คราวที่แล้วนะครับ เรามาก็ได้เทเสาไปถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปที่แล้วนะ แล้วก็คราวนี้ <coughs> ตัวของบ่อสมบูรณ์แล้วนะครับมี การ ใส่น้ำยาลงไปในบ่อแช่นะครับก็เป็นตัวน้ำยาที่ใช้ในการ ถนอมเนื้อไม้นะครับทำให้ไม้ไผ่เนี่ยมอดไม่กลิ่นนะอันนี้คือหลักการง่ายๆหลังจากนั้นเราก็ได้ ให้ทีมของชาวบ้านนะครับไปตัดไผ่มาจากพื้นที่ โดยรอบนะครับส่วนของตัวเองบ้างนะประมาณนั้นเพื่อนำไปแช่น้ำยาที่บ่อนี้ ครับก็จะได้มาเป็นตัวนี้เรามีเตรียมไว้เป็นไผ่ซีกด้วย นะครับที่ใช้ในการแช่น้ำยา อืมอันนี้แช่แล้วก็เพิ่งเอามาขึ้น ดีอย่างหนึ่งนะครับที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ลวดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ cable tie หรือพลาสติกใดๆในการ มัดนะเพราะว่าใช้ตอก นะแข็งแรงเหมือนกัน รวดเร็วด้วยนะหาได้ทั่วไป อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราคาดว่าน่าจะได้ใช้ นะครับในรอบนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ตากไผ่นะครับที่เรา ใช้จริงในการก่อสร้างครั้งนี้ คือหลังจากคราวที่แล้วเรากลับไปใช่ไหมกลับไปเสร็จปุ๊บเราก็บอกให้ชาวบ้าน ตัดไผ่ตามจำนวนที่เราจะใช้ในการขึ้นมาทำงานรอบนี้ของเราเขาก็ตัดมาจากตัวถังแล้วก็เอามาแช่บ่อ แช่เสร็จปุ๊บ ถึงระยะเวลาที่เหมาะสม นะครับจำไม่ได้ว่ากี่วันก็คือมาตาก นะครับแต่ว่าตากยังไม่ได้แห้งดีทุกลำนะแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่า จากที่เรานำมาใช้เสร็จปุ๊บมันก็อยู่ตรงนั้นนะเราก็ตัดตัดตัดปุ๊บก็ไปอีกครั้งหนึ่ง จนกว่าเราจะ ได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง ประมาณนั้น ครับงานก็เริ่มจะซับซ้อนได้ลงแล้วเพราะว่าโครงสร้างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับหลายคนก็รู้สึกว่าเออ ฟังมาตั้งนานดูภาพมาหลายครั้งไม่เข้าใจนะครับพอมาทำเอง จริงๆแล้วถึง รู้นะครับว่ามันทำยังไง ส่วนส่วนหนึ่งของเราเราก็ได้ถือโอกาสเรียนรู้หลากหลายวิธีไปกับ ชาวบ้านด้วยนะครับในเรื่องของเทคนิค ที่เขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว หลายอย่าง
อันนี้เสี่ยทำอะไรคะเสี่ย
ครับ หลังจากเราได้ได้เงินมาจำนวนหน่อยนึง ก็เลยมา เลี้ยงไอติมเด็กๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พอใจกันทั้งสองฝ่าย
นี่เย่กำลังต่อแถวกันอยู่เลย
ใครจะกินไอติมไหมครับพี่เลี้ยงมากินเลย กินไอติมเปล่า พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
วันนี้มาต่อแถวทำอะไรคะ กินแล้วไอติมเหรอคะอุ้ยคนนี้เป็นไรเนี่ยเขินอะไรขนาดนั้นนะ งง ตอนนี้นะคะคุณลักกี้กำลังเอาอะไรขึ้นไปคะ คานสั้น เรามีพี่ต้นนะคะในช่วยในการยกขึ้นไป
ป่าซางทีวีวันนี้นะครับถ่ายทอดสดการขึ้นอาเส สั้นนะครับอ่าไม่ได้ดูเลย อาเสสั้นที่ไม่สั้นนะครับ อ้าว
หัวสตัดหัวสตัด
เอาฝั่งพี่สุเมธให้ตรงก็ได้แล้วครับ
เอาฝั่งนู้นยุด
อยากจะมาถ่ายบรรยากาศของการ อันนี้พอจะเหยียบขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนู้นมันเดี๋ยวพลิกได้
ข้างไม่เอาดีกว่า
วิวสวยไหมครับเนี่ยตรงนี้นะ
โอเคฮะวิวสวยครับ
อ๋อ
พี่แจ็ค นี่ อ่านี่ครับ กำลังประกอบเสาอยู่
อันนี้เป็นวันทำงานวันที่ วันที่ห้า ก็ได้ขึ้น อาเสยาวสุดของอาคารแล้ว ตอนนี้ห้าโมงกว่า สวมเลยครับ สวมเลย
สวมเลย
อ่า
สามคนนะขึ้นไปเหยียบลงเลย
อ่าลักกี้ขึ้นไปกระโดด เออ เออ ได้ยังครับ เลิกงาน
นี่ไง
สมาชิกของเราตอนนี้มี
หนึ่งสองสามสี่
สี่ แล้วก็คิดว่า อ่ามีห้าเฮียแปด
คนห้า
มาเพิ่มเรื่อยๆ ตั้งโต๊ะทำงานสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เราจะไปสำรวจกิจกรรมครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แต่ว่าบังเอิญมาตรงวันพอดี ก็คือลูกเสือ
วันเข้าค่ายลูกเสือค่ะ
ค่ายลูกเสือ เนี่ยไปเก็บภาพบรรยากาศ
นี่ กำลัง ค่ะ
ป้าแวะกินส้มตำก่อนเปล่า
เอาละกี้มึงไปเอาข้าวเหนียวมาดิเมื่อกี้
เออเอาข้าวเหนียวแป๊บนึงครับ มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
มีหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้กำลัง
ที่หน้างานก็จะมีทีมทำงานครับ
ค่ะ กับ
กับทีมทำกับข้าว
ทำกับข้าว
อันนี้ผักบุ้งเหรอฮะ
เรื่องนี้ข้าวเหนียวส้มตำนานมาก อันนี้มันต่างจากมะนาวปกติไงครับ
เขาเรียกมันเนาหรือเปล่าไม่รู้
มันเหมือนเลมอนเลย
ทำไมมันรู้สึกเหมือนมะกรูด
ไม่ใช่แม่กูแต่ เปรี้ยวมากเลยนะ
เลมอน เหมือนมันคือเลมอนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าถ้ามะนาวเขียวมันจะเรียกอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าฝรั่งอะนะ มันจะเรียกว่าไลม์
นี่เลย
ลุกกินเต็ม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 
อันนี้อันนี้เจมอนปะเนี่ย
อ้าปากกว้างๆด้วย
เอาเอาเยอะๆดิใหญ่ๆใหญ่ๆ
ดูกล้อง
ทีนี้มันเหลือเพราะอะไรคนอื่นกินชิ้นเล็กไปหมดแล้ว
อ่าอ๋อกินชิ้นใหญ่
กินหมดทีเดียว เออ
เออ
ต้องนิ่งๆ ปากต้องนิ่งๆหน้าตาต้องนิ่งๆ
ไหนมองกล้อง
อย่างนี้ไม่ได้
จมูกงอเลยมั้ย
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ฐานค่ะ หลังจากที่ผ่านด่านแรกมาเป็นด่าน แวะจกข้าวเหนียว
และจกส้มตำ
เอา นี่ยังไงคะ
อ่า
เออ
เฮ้ย
เออ เออ ด่านยาก <laughs> ดื่มอะไรกันอยู่คะ
นี่ก็น้ำชา ดื่มชาครับ ก็
เป็น
ตะเกียบก็ทำตรงนี้นะครับช้อนก็ทำกันตรงนี้ แก้วก็ทำกันตรงนี้ที่วางแก้วด้วย มีทุกอย่างนะครับแต่ว่าไม่มีอย่างเดียวคือไม่มีการเขียนชื่อไว้
<laughs>
อันนี้พี่วิ
หมูปด
พี่วิทยากำลังทำอะไรครับ
อันนี้แก้วน้ำแก้วน้ำชา
เนี่ยเนาะ
นี่พ่อหลอกก็ทำครับ
ครับครับอย่างเงี้ยน้ำชา
เนี่ยอย่างดีเลย
เอาแล้วทำไมต้องเหลาข้างนอกออกครับ
เหมือนเหมือน อ่าคือใช่ครับถ้าไม่เหลาก็ได้อยู่แต่มันจะจะจะสวยกว่าถ้าเหลานะ
อ๋อ
ถ้าเรามีสีเลกเกอร์ก็ลงเลกเกอร์หน่อยประมาณนี้
เนี่ยถ้าเรากินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรากินปุ๊บ เราก็จะลมควันไว้มันใช้งานได้เหมือนที่เราแช่น้ำยา
ครับ อ่า
แล้วไม่อันตรายด้วยแต่มันจะดำหน่อยนึงด้านนอกอะนะ
ค่ะ
ประมาณอย่างนี้
นะครับก็ เป็นการท้าทาย ประสิทธิภาพของร่างกายพอสมควร นะครับก็ วันนี้เรามีการเลี้ยง การเลี้ยงฉลอง ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นของการทำอาคารไผ่ ครับจริงๆพื้นที่ตรงนี้เป็นลาน ที่เอาไว้เลี้ยงหมู ครับก็เลยมา เหมือนจัดการนะครับมื้อเย็นของเรา ก็วันนี้บันทึกวันที่สิบเก้านะครับก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะนอน ที่นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวจะมี ปีสำคัญนะครับเพราะว่าชาวบ้านก็ดีใจกับการ เริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เห็นเป็นผล ขึ้นมานะครับเราก็จะไปเลี้ยงฉลองกัน ตอนตอนหัวค่ำ ตอนนี้เราก็เลยแวะมาชมบรรยากาศ วันนี้ คงไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับวิวแบบนี้ นะครับไม่ได้หาง่ายๆในชีวิตประจำวันของ คนทั่วไป ก็คาดหวังว่าในอนาคต ทุกท่านที่ดูอยู่ตรงนี้จะมีโอกาสได้มาเยือนที่แห่งนี้สักครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเชิญชวนล่วงหน้าแล้วกันขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพัด งานเลี้ยงกันต่อไป